ใครที่ชอบกินกล้วยปิ้งนะฮะอยากให้เลี้ยวมาลองร้านนี้ดูก่อนเลยฮะทุกคนเขาจะเป็นร้านสำล้อเล็กๆน่ารักน่ารักจอดอยู่ที่ถนนนาเกลือพัทยาฮะจะบอกว่าทีเด็ดเขาคือกล้วยปิ้งทับมะพร้าวตัวนี้เลยฮะคือเขาจะเป็นกล้วยน้ำว้าปิ้งด้วยเตาถ่านหอมๆแบบนี้นะฮะแล้วเอามาราดด้วยมะพร้าวน้ำหอมเคี่ยวคือจะบอกว่าตัวนี้คือทีเด็ดมากตัวมะพร้าวน้ำหอมเคี่ยวนี่จะมีความมันๆหนึบๆให้ได้เคี้ยว texture มะพร้าวและจะได้กลิ่นความหอมจากงาคั่วที่เขาโรยมาด้านบนอีกทีนึงทุกคนอันนี้คืออร่อยสุดๆอย่างกล่องที่เราสั่งมานี่นะฮะสี่สิบบาทคือเขาใส่มะพร้าวมาแทบไม่เห็นกล้วยเอาตรงๆ ตัวน้ำกะทิเคี่ยวที่เขาให้มาราดนี่นะฮะส่วนตัวผมว่ามันไม่ได้หวานมากด้วยกินกับกล้วยปิ้งที่เนื้อหวานๆตัดด้วยความมันของมะพร้าวเคี้ยวรวมๆกันนี่อย่างเพลินนะทุกคนเขาจะชื่อว่าร้านกล้วยปิ้งเจ๊จ่อยนะฮะจะจอดอยู่หน้าธนาคารกสิกรตรงเส้นถนนพัทยานาเกลือเลยทุกคนหาง่ายๆหรือถ้าใครไม่อยากกินแบบมะพร้าวนะฮะก็สั่งแบบกล้วยปิ้งธรรมดาได้ถ้วยละสามสิบ